อันนี้จ่ายแล้วค่ะเส้นเล็ก นี่ค่ะพี่
ขอขอถ่ายหน่อยนะครับ น่ากินมากเลย
เส้นเล็ก เส้นเล็กสี่
เส้นเล็กเส้นเล็กสี่สองร้อยบาทค่ะ
ขอตักน้ำ
เดินหน้าเลยค่ะพี่เดินหน้า ใช่ค่ะ
โอ้โหดูครับทุกคน
เฉยๆ
กากหมูน่ากินมาก
<laughs> จะอะไรคะจะเล็กจะหมี่
กี่ชามคะ ห้าสิบบาทจ้ะจ่ายตังค์เลยจ้า นี่ค่ะ เส้นเล็กน้องผู้หญิงเส้นอะไรคะ
กากหมูน่ากินมาก
จะเล็กจะเล็ก
มีเล็กก็มีค่ะ
จะเล็กจะหมี่
เส้นเล็กห้าสิบบาทจ้าเอาก็พี่โกหก ขอบคุณค่ะ เส้นอะไรคะพี่
นี่จะอะไร
เอาเส้นเล็กเล็กเล็ก
เส้นเล็กหมูตุ๋นอย่างเดียวเหรอคะเส้นเล็กหมูตุ๋นอย่างเดียวห้าสิบบาทจ้ะ
เราเพื่ออะไรพวกนี้อย่างเนาะ
จ่ายตังค์แล้วหมูตุ๋นอย่างเดียว ชามนึงนะคะเส้นอะไรคะ ห้าสิบบาทค่ะ สามถ้วยร้อยห้าสิบค่ะ
เดินหน้าเลยลูก
เดินหน้าเลยค่ะพี่ เส้นอะไรคะเส้นเล็กสามถ้วยเลยนะ
ได้เลย ได้เลย
เส้นเล็กสามจ่ายตังค์แล้ว
อ่ะไปแล้วหนึ่ง อ่ะสอง
กี่ชามคะ
สาม
ห้าสิบบาทจ้ะ ได้แล้วค่ะเส้นเล็ก ข้างหน้าเลยจ้า
รับเลยลูก
เส้นหมี่คะ เส้นเล็กกี่ชามคะ
เอา
มีเล็กก็มีขาวค่ะ ไม่มีหมี่เหลืองมีแต่หมี่ขาว
มีสองเส้นลูก
เส้นเล็กกับเส้นหมี่ขาวสองชามหนึ่งร้อยบาทค่ะเส้นเล็กกับเส้นหมี่เดือนหน้าเลยค่ะ
แล้วเอาหมี่ขาวสาม
ชามหนึ่งห้าสิบบาทค่ะ เส้นเล็กชามหนึ่งห้าสิบบาท
อันนี้เส้นเล็กค่ะ นี่เป็นหมี่ค่ะ
นี่ลองได้แล้วค่ะ
ได้แล้วลูก ไอ้กะหมี่ สั่งเลยลูก
โอ้โห
เส้นเล็กนะคะ